น่ารักกว่าเราอ่ะมีเยอะ แต่น่ารักและกินเยอะอ่ะมีแต่เรา สวัสดีครับ สถานีวายขอนำเสนอนิยายวายจบในตอน ถ้าพร้อมแล้วไปรู้จักกับตัวละครได้เลยครับ แนะนำตัวละคร พระเอกแอดดิสัน ลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษ อายุ สามสิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร หนุ่มลูกครึ่งผิวขาวเผือก นัยน์ตาสีน้ำตาลอ่อนสุดเซ็กซี่ ร่างกายของเขานั้นเรียกได้ว่าเข้าขั้นเทพ สัดส่วนสมบูรณ์แบบเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อพองาม ไม่มากไม่มายจนเกินไป ขนแซมตามแขนขา หน้าอก และเครากราม ยิ่งส่งเสริมบุคลิกให้น่าเกรงขาม เขามีความเหมือนคนอังกฤษมากกว่าฮ่องกง แอดดิสันนั้นเป็นคนใจกล้า กล้าได้กล้าเสีย ดุดัน กฎเป็นกฎ ระเบียบเป็นระเบียบ ไม่เคยอ่อนให้กับศัตรู เพราะศัตรูของเขานั้นมีรอบด้าน ไม่ไว้วางใจใครง่าย เพราะชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย บทลงโทษพ่วงความโหดขั้นสุดอย่างไร้ความปราณี โดยเฉพาะหากว่าเกิดขึ้นกับคนสำคัญของเขา นายเอกแดนนี่ ลูกครึ่งฮ่องกงฝรั่งเศส อายุ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนุ่มหน้าลูกครึ่งที่เห็นได้ชัด ผิวขาวตาคมกริบ ริมฝีปากของแดนนี่เป็นกระจับเล็ก สีชมพูละเลื่อ ตัดกับผิวขาวๆของเจ้าตัว ดูน่ารัก น่าจูบ จิตใจดีอ่อนโยน ใจกว้าง ไร้เดียงสา เขาถูกเลี้ยงมาแบบดอกไม้ที่แสนบอบบาง แม้จะอยู่ในครอบครัวของคนที่เป็นมาเฟียก็ตามนั่นแหละ เพราะคนในครอบครัวคิดว่าจะปกป้องคุ้มครอง แต่จิตใจของแดนนี่ไม่ใช่คนขี้กลัว กลับเข้มแข็ง พร้อมเผชิญกับปัญหาทุกอย่างด้วยเช่นกัน เรื่องราวความรักของแอดดิสันและแดนนี่นั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังนิยายวายจบในตอนเรื่อง นายมาเฟียแสนร้าย ล่ามรักเด็กอุปการะ แต่มันเป็นความเข้าใจผิดนะครับป๊า คนถูกอุ้มกลับเข้ามาในบ้าน จนถึงห้องนอน ถูกโยนทิ้งบนเตียงที่หนานุ่มสีขาว ก่อนหน้านั้นแอดดิสัน ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทั้งผู้ปกครองและมาเฟีย ที่ใครๆต่างเกรงกลัวในอำนาจ บุกไปถึงงานปาร์ตี้เพราะว่ารู้สึกไม่ดีกับเพื่อนบางคน ที่แดนนี่นั้นไปเกี่ยวพันด้วยในช่วงนี้ เข้าไปในยามที่ได้เห็นสภาพของเด็กในปกครอง ถูกคล้องแขนคล้องเอวพอดิบพอดี ความเดือดดาลจากพิษหวงแหน มันก็สั่นดานขึ้นมา ให้เขาไปจบปาร์ตี้นี้ และอุ้มตัวแดนนี่ออกมาอย่างไม่สนใครหน้าไหนทั้งสิ้น <laughs> เสนอหน้าไปหามัน จนเกือบถูกมันเนี่ยจับปล้ำขนาดนั้น ยังบอกว่าเข้าใจผิดอีกเหรอ เดือนก่อนก็ไปดื่มไปปาร์ตี้ ไปในที่ที่มันเนี่ยอยู่ด้วยไม่ใช่หรือไง แอดดิสันแม้จะเป็นคนใจร้อนเสียงหนักแน่นและน่าเกรงขามมากแค่ไหน แต่ก็ไม่เคยใช้มันกับร่างน้อยที่แสนบอบบางเสียยิ่งกว่าอะไรดี ร่างน้อยของเขานั้นบอบบางเสมือนกับเป็นกลีบดอกไม้เลยก็ว่าได้ ทว่าวินาทีนี้พิษแรงหึงหวงมันคือฤทธิ์ที่สำแดงออกมา อย่างที่ตัวเขาไม่สามารถห้ามปรามได้ เขาจัดการวางคนที่ไปพาตัวมาเสร็จสรรพก็ไปหยิบบางอย่างออกมาจากห้อง แต่ผมกับสจวตไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ ผมเห็นเขาเป็นรุ่นพี่ ไม่ได้รู้สึกชอบหรือว่าอะไรเลยนะ และผมไม่รู้ว่าจะโดนแบบนี้ คนอ่อนกว่ายังคงต้องการอธิบาย พอรับรู้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายดี เข้าใจในอารมณ์ หากเป็นเขาเห็นภาพนั้นคงเข้าใจผิดไม่ต่างกัน ไม่รู้ ถ้าไร้เดียงสาออนตโลกแบบนี้เนี่ย ก็อยู่ในห้องต่อไป ไม่ต้องออกไปเห็นเดือนเห็นตะวัน ป๊า อย่าทำแบบนี้นะครับ ผมไม่ใช่สัตว์นะ คนถูกล่ามโซ่โวยวายขึ้นมา ไม่ได้ดื้อดึงหรือว่าฮึดสู้อะไร พอรู้ดีว่ากำลังแรงมีหรือจะไปสู้ผู้อุปการะเขาได้ จริงอยู่ว่าตอนแรกอดิสันไม่ใช่ผู้ปกครองเต็มตัว แต่เป็นลูกชายของผู้ปกครองที่มาอยู่ไม่ถึงสามปี แอรอนก็พาแม่ของอดิสันกลับไปบ้านเกิดที่อังกฤษ พร้อมกับมอบหน้าที่อดิสันผู้เป็นลูกชายดูแลต่อ ซึ่งตอนนั้นอดิสันอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี ส่วนแดนนี่ก็อายุเพียง สิบ ขวบเท่านั้น ความผูกพันการดูแลการอยู่ร่วมกัน แปรเปลี่ยนเป็นความรักและความหวงแหน แอดิสันไม่รู้ว่าเป็นความจงใจของพ่อกับแม่หรือไม่ ที่กลัวว่าเขาจะทำงานมากเกินไป รักสามารถจนมากเกินไป จนไร้หัวใจ ไร้อารมณ์ ไร้ความรู้สึก จึงได้ให้แดนนี่นั้นมาอยู่ฮ่องกงด้วย แทนที่จะเอาไปอยู่อังกฤษ ทั้งที่อยากมีลูกคนเล็กแท้ๆ แต่ในยามนี้เขารักแดนนี่ รักยิ่งกว่าชีวิตและดวงใจ นอนอยู่นี่แหละ ป้าฮะ แดนนี่เรียกร้อง แต่ก็ถูกโซ่ล่ามเอาไว้จนตึงขา เต็มที่ไปได้แค่ห้องน้ำ แต่ขยับไปไหนไกลกว่านั้นไม่ได้ ด้านคนทำก็ออกมาด้วยความเจ็บปวดเจียนตาย เขาไม่อยากทำ แต่ต้องสร้างเหตุการณ์ให้แดนนี่รู้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้สวยงามไปทุกด้าน จริงๆมันก็เป็นความผิดของเขาเองแหละ ที่เลี้ยงคนอ่อนกว่าอย่างปิดบังโลกที่เลวร้ายหรือว่าด้านมืด ให้อีกฝ่ายมองเห็นเพียงโลกที่สวยงาม ด้านที่งดงาม ขนาดในพื้นที่ของมาเฟีย เขายังไม่ต้องการให้ดอกไม้ที่แสนงดงามดอกนี้ เข้ามายุ่งเกี่ยวกับมันเลย คนถูกทำโทษอยู่ในนั้นนานสองวัน โดยมีแม่บ้านคอยดูแล แต่ด้วยความไม่กินข้าว ข้าวไม่ตกถึงท้องสักวัน จึงทำให้อดิสันต้องเป็นฝ่ายเข้ามาจัดการด้วยตัวของเขาเอง ทำไมไม่กินข้าว ไม่หิวครับ ไม่หิวก็ต้องกิน เดี๋ยวปวดท้อง งั้นปาก็ถอดโซ่ออกจากขาผมสิ ผมไม่ใช่สัตว์นะครับ ที่จะมากักขังกันเอาไว้แบบนี้ ขนาดขังเอาไว้แบบนี้ ก็ยังไม่รู้อีกนะว่าตัวเองเนี่ยผิด ร่างสูงเดินมาเยาะเย้ยอย่างจำใจ เขาพยายามเข้มแข็งไม่อ่อนโยน และเจ็บปวดไปพร้อมกัน หากแต่สายตาไม่ไว้วางใจและโกรธนั้นกลับกระตุ้นอารมณ์ข้างใน เขาห่วงเขารัก เขาห่วงแหนขนาดนี้ ทำไมถึงไม่เข้าใจกันบ้าง การกระทำของแดนนี่ทำให้อดิสันรู้สึกว่าตัวเองกระทำผิดเสียมาก และอีกฝ่ายไม่ยินยอม หรือผลักไสความเป็นห่วงเป็นใยจากทางเขา ผิด ถ้าถ้าผิดแล้วปาต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยเหรอครับ ยังมาเถียงอีกนะ ไม่เข้าใจหรือไง สิ่งที่ปาต้องการจะบอกนะ ไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้นแหละครับ ปาไม่เคยเป็นแบบนี้กับผมเลย เป็นครั้งแรกที่แดนนี่ตะคอกใส่อีกฝ่าย ยังไม่สนใจสถานะของตัวเอง ปาเป็นคำเรียกที่ไม่ได้หมายถึงพ่อ แต่คือผู้มีพระคุณ รองจากพ่อที่อุปการะ ดังนั้นเมื่ออดิสันเห็นว่าเด็กในอุปการะไม่เป็นดั่งใจ เขาก็นึกโมโห พาคิดไปทั่วว่าแดนนี่นั้น อาจจะอยากออกไปจากเขา อยากมีอิสระ และที่สำคัญคือ แดนนี่ไม่รักเขาแล้ว เจ้าของร่างสูงสง่าเดินเข้ามารวดเร็ว ใบหน้าของชายมาเฟียไม่ได้ดีขึ้นนัก แต่คิ้วขมวดและเต็มไปด้วยความเครียด พร้อมๆกับความไม่พอใจ ในตัวคนที่ไม่เคยต่อปากต่อคำ แดนนี่เชื่อฟังเขามาเสมอ บอกคำไหนคำนั้นเป็นเด็กดี ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ คนเคยชินกับอะไรแบบนั้น จึงนึกคิดลบไปทั้งหมด จนวินาทีบางส่วนยังคิดว่า ตีตาเอาไว้เลยดีหรือไม่ จะได้ไม่มีใครกล้ามายุ่งเกี่ยว กล้ามาเกี่ยวข้องด้วย จะทำอะไรครับ แดนนี่สงสัย เพราะการปลดล็อกกุญแจข้อเท้าออกไป ไม่ใช่ความอ่อนนุ่มอ่อนโยน แต่เป็นแรงโกรธจนเขารู้สึกถึงการกระชาก ประชดประชัน <laughs> ก็ถอดตามที่บอกไง ยิ่งเห็นสีหน้าไม่รู้ตัวของคนอ่อนกว่า กับยิ่งทำให้คนมองหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ พลันนึกถึงจังหวะคนสำคัญถูกลวนลามอย่างไร้แรงต่อกร ยามที่ถูกโอบเอวเข้ามาหา เขารู้ว่าแดนนี่คงหาโอกาสผลักออกอยู่ แต่เพียงเขาเข้าไปเผชิญเหตุการณ์พอดี แต่ไม่ได้ เขายอมไม่ได้ ไม่ต้องการให้ใครหน้าไหน มาแตะต้องร่างกายนี้เป็นเด็ดขาด คนที่เขาคอยเลี้ยงดูมาอย่างดี และให้ความรักความหวังดีอยู่เสมอมา แอดดิสันกระชากคนตัวเล็กเข้ามาหาตัว ก่อนจะตึงข้อมือดันลงพื้น ฉันจะสอนให้นายรู้ว่า คนอื่นที่เข้าหานายเนี่ย มันเข้าหานายด้วยอะไร โดยเฉพาะไอ้สจวตนั่น เสื้อผ้าของคนใต้ล่างถูกฉีกในทันที ตามมาด้วยริมฝีปากบดขยี้อย่างไร้ความอ่อนโยน มันมีแต่ความคิดเป็นของตน ทุกอย่างของแดนนี่ต้องเป็นของเขา มือไม้จากคนด้านบนไม่นิ่ง ใช้มือข้างหนึ่ง รวบแขนเล็กเรียวเอาไว้บนหัวของเจ้าตัว และใช้อีกมือเพื่อเร่งเร้า ให้คนใต้ล่างมีอารมณ์ร่วมด้วย จับไปทุกสัดส่วน ตั้งแต่คอวนมาบริเวณหน้าอกแกงและหน้าท้องที่แบนราบ เนื้อหนังที่อุ่นและนุ่ม ยิ่งเพิ่มความปรารถนาลุกโชนในใจ ของผู้ชายที่ชื่อว่าอดิสัน จนเขาลืมไปว่านี่คือการสั่งสอน ไม่ใช่การบังคับขืนใจ ทำตามความคิดอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ใบหน้าที่สุกเข้ามา บริเวณต้นคออ่อนขาวเนียน เริ่มเคลื่อนไปตามไหปลาร้า ฝากร่องรอยเอาไว้ทุกจุด ที่ริมฝีปากนั้นผ่านเข้าไปสัมผัส แสดงความเป็นเจ้าของ แม้ว่าแดนนี่ต่อต้านดิ้นเท่าไร แต่สัมผัสจากคนที่รัก ก็พาเตลิด จนต้องส่งเสียงอื้ออึงในลำคอออกมา แสดงถึงความพึงพอใจเป็นบางช่วงบางตอน ต่อต้านไฟเสน่หายาก ในเมื่อคนด้านบนกายของเขานั้น คือคนที่เขาโหยหา และเรียกร้องทั้งหมดของกายใจ มีอ่างกลมๆด้วยนะ ในห้อง นายชอบใช่ไหม ฉันจะสอนบรรยากาศแบบผู้ใหญ่ให้นาย <laughs> นายได้รู้ไง แดนนี่ คนที่เพิ่งถูกปลดผ้าผ่อนในช่วงบน เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อฝ่ามือใหญ่ ยื้อยุดฉุดตัวเขาเข้ามาในห้องน้ำ เขารับรู้ถึงพายุที่กำลังโหมกระหน่ำ ต้องการพัดพาทุกอย่าง อย่างไม่สนหน้าไหน อยากรู้ไม่ใช่เหรอ ว่ามันเนี่ยเป็นยังไง ผมไม่ได้อยากรู้อะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่ไง สถานการณ์ที่นายต้องเผชิญ ฝ่ามือใหญ่เคลื่อนสอดด้านข้างเอวของคนที่อ่อนกว่า กดร่างเล็กลงมา กับขอบอ่างน้ำที่เปิดน้ำทางฝักบัว รวมถึงน้ำในอ่าง สภาพคงไม่ต้องการปรับความเข้าใจ แดนนี่คิดเช่นนั้น แต่ปฏิเสธไม่ออก ความกลัวกดเสียงในลำคอ กลายเป็นความสั่นเทา ไหนจะแววตาที่ดูแปลกไปชวนขนลุก ไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายอย่างไร ทั้งน่ากลัวแต่ก็สู้ซ่าไปด้วย แผ่นหลังของแดนนี่ถูกสัมผัสโดยริมฝีปากของอีกฝ่าย เป็นการเน้นหนักทุกจังหวะจนเกิดรอยจ้ำ กลัวทำไม จะให้เรียนรู้ทั้งหมดไง ว่าไอ้พวกนั้นน่ะต้องการอะไรบ้าง ไม่มีคำตอบ นอกจากการเงยหน้าบอกผู้มองมาจากจุดที่สูงกว่า น้ำตาไหลพราก แต่ทำไมคนที่เคยบอกว่าเขาคือคนพิเศษ ถึงได้เหยียดยิ้มร้ายกันล่ะ ปาก็ไม่ต่างกับคนพวกนั้นไม่ใช่หรือไง เพียงเท่านั้นแหละคนตัวเล็กกว่าถูกดึงออกมาจากขอบอ่าง และดันเข้ากับฝาผนัง พร้อมกับริมฝีปากไล่ตอนทับทับลงมาอย่างไม่รีรอ แทบเล่นเอาริมฝีปากที่ไม่ประสีภาษากลืนหายเข้าไปเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายนั้นต่อกร แดนนี่รับรู้ถึงความอุ่นชื้นที่กำลังไล่ต้อนภายในโพรงปาก จนทำให้เขาแทบหายใจไม่ทัน ต่างจากทุกทีทั้งอารมณ์และจังหวะ มันน่ากลัวมากจนเขาต้องหลั่งน้ำตาออกมา มือข้างหนึ่งจับล็อกข้อมือเล็กกว่าเอาไว้เหนือหัว ซุกใบหน้าลงมาตามซอกคอขาว ซ้ำยังเบียดร่างกายแกร่งเข้าไปแนบ แทบรวมกันเป็นร่างเดียว ปรารถนาต้องการเป็นหนึ่งเดียวทั้งกายใจ มันคือสิ่งที่อดิสันตั้งใจมาตลอด แต่ยังไม่สามารถทำได้สักที เพราะว่าความรัก ความต้องการทะนุถนอม ทำให้ยังคงอยากให้เกียรติ ร้องทำไม รังเกียจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ สรุปแล้วที่นายเนี่ยไปเจอมา จนตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม ขยะแขยงขึ้นมาแล้วใช่ไหม หากต้องถูกคนอื่นเนี่ยทำแบบนี้ คนในอุปการะพูดไม่ออก ได้แต่ตัวสั่นเทาทั้งน้ำตา ในใจพูดความจริงเป็นร้อยพัน หากแต่เสียงกลับเปล่งออกไปไม่ได้ ความโกรธของแอดดิสันไม่ใช่ไฟธรรมดา และมันเป็นเพลิงที่ลามทุ่ง น้ำแค่นิดเดียวไม่สามารถดับได้ ตอนนี้เนื้อตัวหนุ่มน้อยไม่เหลือสิ่งใด ส่วนล่างยิ่งไม่ต้องพูดถึง มันถูกถอดออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เขาเริ่มอายขึ้นกว่าเดิม เพราะมือสองข้างยังถูกจับเอาไว้เหนือหัวแบบนั้น จึงรู้สึกว่าวิวไปทั้งตัว ดวงตาของคนโตกว่า จึงรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเขา บาเกตผมถึงขนาดต้องทำแบบนี้เลยเหรอครับ น้ำตาที่ไหลเต็มไปด้วยสายตาแห่งความผิดหวัง ความเชื่อมั่น แม้แต่ความเคารพก็ไม่เหลือ และมันทำให้อดิสันถึงกับต้องปล่อยมือ แทบอยากจะโขกหัวตัวเองไปกับปูน เขากำลังแสดงด้านมืดให้อีกฝ่ายเห็น ด้านที่ปกปิดมาโดยตลอด ความต้องการอยากเอาชนะทุกอย่างบนโลกใบนี้ ไม่เคยพ่ายแพ้ใคร แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยอมให้แดนนี่มาตลอดไม่ใช่หรืออย่างไร แล้วทำไมถึงตอนนี้ถึงปล่อยให้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามาแทนที่ความรู้สึกอยู่เหนือความรักไปได้ ขอโทษ ป๊าขอโทษแดน ป๊าขอโทษ เสียงรู้สึกผิดผสานกับความเจ็บปวดลึกๆเปรยขึ้นมาอย่างยากลำบากเพราะจุกอยู่ในคอขณะเห็นร่างบางที่ปกติมีผิวขาวเนียนเต็มไปด้วยรอยตีตาแสดงความเป็นเจ้าของและมีรอยจ้ำ เขาอยู่ทุกสิ่งเสมือนกับคนได้สติกลับคืนมา ใช้สองแขนยันตัวเองขึ้นมา มองร่างสั่นเทาที่ทรุดลงไปก้องกับพื้นอยู่หน้าห้องน้ำด้วยความสั่นกลัว กลัวว่าแดนนี่จะผิดหวังเกลียดชังและไม่รักเขาอย่างที่เคยบอก ยามนี้เนื้อตัวร่างอยู่ใต้อานัตมีร่องรอยจากริมฝีปากของเขา ไม่ว่าจะคอ บริเวณไหปลาร้า มาจนถึงขอบเสื้อซับใน ใบหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและอับอาย เอียงแนบชิดกับมือของตัวเอง แอดดิสันรู้สึกเป็นครั้งแรกว่า ตัวเองเสียใจจนกลั้นน้ำตาลูกผู้ชายเอาไว้ไม่อยู่ จนกัดริมฝีปากตัวเองแตก ก่อนเดินไปเอามือชกกระจกบานใหญ่ อย่างไม่สนความเจ็บปวดของตัวเอง สำหรับเรื่องราวความรักของแอดดิสันและแดนนี่นั้นกำลังเข้มข้นเลยนะครับ แล้วเรามาติดตามตอนจบใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์